เราต้องเรียนอย่างไร หนึ่ง สอง สาม
ตอนนี้ทาง ก็มาถึงโรงเรียนนะคะ มาถึงที่พักแล้วก็กำลังซ้อมอยู่พอดีนะคะ กำลังซ้อม วันนี้ควบคุมโดย คุณครูอุดมการนะคะคุณครูอุดมการแปลงที่กำลัง ทำความเคยชินกับเครื่องดนตรีที่จะไปแข่งวันพรุ่งนี้ เรามาดูกันนะคะว่าเราอยู่ที่ โรงเรียนอะไรที่ที่พักนะคะ เราออกไปดูกันนะคะ
ไปดูภาคเสียงที่จะไปกังวล
ทางโรงเรียนก็ใจดีใจดีนะคะ ที่ ให้สถานที่นะคะ การพักผ่อนนี้เราออกไปดูซิว่าโรงเรียนอะไร รู้สึกว่าโรงเรียนก็จะ ตั้งแต่ชั้นอนุบาล2ถึง ชั้นป.6 นะคะ เรามาดูโรงเรียนอะไร อาคารสีส้ม ตอนนี้ขณะนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการก็ได้ ออกไปรู้สึกว่าจะไปเอาอุปกรณ์การแข่งขันนะคะ อุปกรณ์การซ้อม อยู่ที่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าอยู่ที่ไหน เพราะว่า ได้ยินว่าคุณครูชัยวัฒน์ว่า ไปเอาอุปกรณ์การซ้อมเพิ่มเติม อันนี้จะเป็น ป้ายยินดีต้อนรับนะคะ ป้ายยินดีต้อนรับ นี้ก็คงจะเป็นอาคารสำนักงานนะคะ อาคารสำนักงานเรามาดูข้างหน้า โรงเรียนนี้ติดถนนใหญ่นะคะ รถวิ่งผ่านไปผ่านมา บ้านโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านหวายหลึม โพสีราชวิทยา นะคะ ยินดีต้อนรับ เราไปดูทางด้านหน้านะคะ ว่าอยู่ที่อำเภออะไร ลม ไม่แรงเท่าเมื่อวานนะคะ เชิญ แวะเยี่ยมชมโรงเรียน ของท่าน โรงเรียนบ้านหวายหลึมอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ร้อยเอ็ดเขต1 ค่ะ อันนี้ก็คือสถานที่พักผ่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการนะคะที่ ให้ทางโรงเรียนบ้านท่าสว่างนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขต4ได้มาพักเพื่อที่จะแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะคะ แข่งขัน วงสตริงระดับ มัธยมศึกษาปีที่1ถึง3นะคะ เป็นสพปนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานะคะโรงเรียนขยายโอกาสโรงเรียนบ้านท่าสว่าง ซึ่งเป็นตัวแทนของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขต4นะคะ ได้มา มีโอกาสที่จะมาแข่งขันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะตอนนี้เราก็เยี่ยมชมโรงเรียนกัน สถานที่ น่าอยู่นะคะ น่าอยู่ คาดว่าจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ ก็ไม่ได้สอบถามว่า มีนักเรียนกี่คนมีครูกี่คนนะคะ แต่ว่า ก็บรรยากาศมีสองอาคารนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นสีเขียว อ่อนนะคะ ทาง ด้านหลังก็จะเป็นสีส้ม จะมีสองอาคาร นะคะ ก็จะมี ผู้ปกครอง สนับสนุนนะคะ ก็มานั่ง รอวันพรุ่งนี้ที่จะมีการแข่งขัน นะคะ วันพรุ่งนี้ก็คงจะ ได้ อธิบายต่อสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ